มีท่านไกรสรตันติพงศ์มีผมสองคนเนี่ยนะฮะได้ร่วมกันร่างตอนนี้ท่านยังพูดแล้วว่าโอเค เอานะรวมกันนะ สิบคน อ่าสิบให้ได้มันรวมได้เลขสิบคือสิบเก้าคนบางคนถามว่าทำไมต้องไปสิบเก้านะฮะสิบเก้ารวมกันแล้วจะได้สิบพอดีก็ตรงกับรัชกาลที่สิบแต่ก็เขียนปลายเปิดไว้นะฮะว่าให้เป็นไปตามพระราชอัธยาศัยจะลงน้ำก็ได้ไม่ลงน้ำก็ได้อันนี้เขียนไว้ในรัฐธรรมนูญ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็คงจะเป็นประเด็นการขวางโลกของฝั่งก้าวไกลนะครับของฝั่งพรรคส้ม นะฮะของสมศักดิ์เจียมธีรสกุลที่มีการโจมตี พระบรมราชโองการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการแต่งตั้งพลเอกประยุทธ์เป็นองคมนตรี
ปัญหาทางกฎหมายรัฐธรรมนูญ กรณีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ดำรงตำแหน่งองคมนตรี ประเด็นแรก การลงนามรับสนองพระบรมราชโองการ รัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา สิบเอ็ด บัญญัติว่า การเลือกและแต่งตั้งองคมนตรี หรือการให้องคมนตรีพ้นจากตำแหน่ง ให้เป็นไปตามพระราชอัธยาศัย ให้ประธานรัฐสภาเป็นผู้ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการแต่งตั้งประธานองคมนตรี หรือให้ประธานองคมนตรีพ้นจากตำแหน่ง ให้ประธานองคมนตรีเป็นผู้ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการแต่งตั้งองคมนตรีอื่น หรือให้องคมนตรีอื่นพ้นจากตำแหน่ง พระบรมราชโองการการแต่งตั้งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่เผยแพร่ในราชกิจจานุเบกษา วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไม่ปรากฏว่ามีผู้ใดลงนามรับสนองพระบรมราชโองการ มีผู้กล่าวอ้างว่าองคมนตรีถือเป็นข้าราชการในพระองค์ โดยอ้างรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา สิบห้า ที่ว่าการแต่งตั้งและการให้ข้าราชการในพระองค์พ้นจากตำแหน่งให้เป็นไปตามพระราชอัธยาศัย การจัดระเบียบราชการและการบริหารงานบุคคลของราชการในพระองค์ให้เป็นไปตามพระราชอัธยาศัยตามที่บัญญัติไว้ในพระราชกฤษฎีกา ประกอบกับพระราชกฤษฎีกาจัดระเบียบราชการและการบริหารงานบุคคลของราชการในพระองค์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งออกตามความในพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการในพระองค์ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา สาม ที่กำหนดให้สำนักงานองคมนตรีเป็นส่วนราชการในพระองค์ และมาตรา สิบ ที่กำหนดให้องคมนตรีเป็นข้าราชการในพระองค์ ดังนั้นในพระบรมราชโองการแต่งตั้งองคมนตรีจึงไม่จำเป็นต้องมีการลงนาม รับสนองพระบรมราชโองการ ความเห็นเช่นนี้ไม่ถูกต้อง เพราะประการที่หนึ่ง รัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุด บรรดาพระราชบัญญัติหรือพระราชกฤษฎีกาจะขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญมิได้ เมื่อรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ กำหนดไว้อย่างชัดเจนในมาตรา สิบเอ็ด วรรคสามว่า ให้ประธานองคมนตรีเป็นผู้ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการแต่งตั้งองคมนตรีอื่น หรือให้องคมนตรีอื่นพ้นจากตำแหน่ง และในพระราชกฤษฎีกาจัดระเบียบราชการ และการบริหารงานบุคคลของราชการในพระองค์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา สิบสอง วรรคแรก ยังยืนยันไว้ว่าการแต่งตั้งและการพ้นจากตำแหน่งองคมนตรี ให้เป็นไปตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ดังนั้น เมื่อรัฐธรรมนูญกำหนดกระบวนการแต่งตั้งองคมนตรีไว้เช่นไร ก็ต้องถือปฏิบัติเช่นนั้น ประการที่สอง ไม่มีบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญมาตราใด พระราชบัญญัติใด หรือพระราชกฤษฎีกาใด กำหนดการแต่งตั้งองคมนตรีไว้เป็นอย่างอื่น หากมีบทบัญญัติใดในพระราชบัญญัติ หรือพระราชกฤษฎีกากำหนดไว้ ก็ขัดรัฐธรรมนูญมาตรา สิบเอ็ด วรรคสาม ในพระราชกฤษฎีกาเอง ยังบอกให้การแต่งตั้งองคมนตรีต้องเป็นไปตามรัฐธรรมนูญด้วยซ้ำ ดังนั้น การแต่งตั้งองคมนตรีก็ต้องเป็นไปตามรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา สิบเอ็ด ต้องมีประธานองคมนตรีเป็นผู้ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการ การกล่าวอ้างรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา สิบห้า เพื่อมากลบมาตรา สิบเอ็ด วรรคสามนั้น ฟังไม่ขึ้นแม้แต่น้อย เพราะในมาตรา สิบห้า ไม่ได้พูดถึงกรณีการแต่งตั้งองคมนตรีอย่างชัดเจน ในขณะที่มาตรา สิบเอ็ด วรรคสาม กำหนดไว้ชัดเจนว่า ต้องให้ประธานองคมนตรีลงนามรับสนองพระบรมราชโองการแต่งตั้งองคมนตรีรายอื่นๆ หรือหากจะตีความขยายความ มาตรา สิบห้า พิสดารไปไกล ให้หมายถึงการแต่งตั้งข้าราชการในพระองค์ทุกตำแหน่ง รวมทั้งองคมนตรีด้วย ไม่ต้องมีผู้ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการ ก็นับว่าประหลาด เพราะไม่มีตัวอักษรตรงไหนเขียนไว้เช่นนั้น ในขณะที่มาตรา สิบเอ็ด วรรคสามกำหนดกรณีการแต่งตั้งองคมนตรีไว้ชัดเจน หากจะตีความขยายความพิสดารกันแบบนี้ และมาตรา สิบเอ็ด วรรคสามอยู่ตรงไหน จะเขียนไว้ทำไม หากจะตีความพิสดารวิปลาสกันไปถึงเพียงนี้ อย่างไรเสีย บทบัญญัติในมาตรา สิบเอ็ด ซึ่งพูดถึงกรณีเฉพาะองคมนตรี ก็ต้องมาก่อนบทบัญญัติในมาตรา สิบห้า ที่เป็นกรณีทั่วไป ตามหลักการตีความกฎหมายที่ว่า บทบัญญัติเฉพาะพิเศษมาก่อนบทบัญญัติทั่วไป ประการที่สามก่อนหน้านั้น พระบรมราชโองการแต่งตั้ง นายเกษมจันแก้ว เป็นองคมนตรี ในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครั้งหนึ่ง และแต่งตั้งพลเอกบัณฑิต มาลายอริสูร เป็นองคมนตรี ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อีกครั้งหนึ่ง ก็ไม่ปรากฏประธานองคมนตรีเป็นผู้ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการเช่นกัน แต่พระบรมราชโองการแต่งตั้ง นายนุรักษ์ มาประณีต เป็นองคมนตรี เมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปรากฏชื่อพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ ประธานองคมนตรี เป็นผู้ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการ ความข้อนี้แสดงให้เห็นถึงความไม่สม่ำเสมอของการลงนามรับสนองพระบรมราชโองการแต่งตั้งองคมนตรี ทั้งๆที่กรณีทั้งหมดนี้ต่างก็อ้างรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา สิบ และมาตรา สิบเอ็ด ด้วยกันทั้งสิ้น หากจะอ้างว่าพระบรมราชโองการแต่งตั้งองคมนตรีครั้งหลังครั้งหลังก็ไม่มีประธานองคมนตรีลงนามรับสนองพระบรมราชโองการ แล้วเหตุใดการแต่งตั้งนุรักษ์มาประณีต จึงมีการลงนามรับสนองพระบรมราชโองการทั้งๆที่อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญและบทบัญญัติแห่งกฎหมายอื่นๆเหมือนเหมือนกัน และเป็นการแต่งตั้งองคมนตรีในรัชสมัยเดียวกัน ประการที่สี่ในพระบรมราชโองการแต่งตั้งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา มีการอ้างถึงรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา สิบเอ็ด ว่าอาศัยอำนาจตามความในมาตรา สิบ และมาตรา สิบเอ็ด ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นองคมนตรี ดังนั้นในพระบรมราชโองการนี้เองยืนยันว่าเป็นการนำมาตรา สิบเอ็ด มาใช้แต่งตั้งพลเอกประยุทธ์เป็นองคมนตรี เมื่อเป็นดังนี้ ก็ต้องเป็นไปตามมาตรา สิบเอ็ด ทุกประการ ซึ่งรวมถึงต้องมีประธานองคมนตรีลงนามรับสนองพระบรมราชโองการแต่งตั้งฉบับนี้ด้วย แต่ปรากฏว่าในพระบรมราชโองการกลับไม่มี ประเด็นที่สอง คุณสมบัติและลักษณะต้องห้าม รัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา สิบสอง บัญญัติว่าองคมนตรีต้องไม่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สมาชิกวุฒิสภา หรือดำรงตำแหน่งทางการเมืองอื่น ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระ พนักงานรัฐวิสาหกิจ เจ้าหน้าที่อื่นของรัฐ หรือสมาชิกหรือเจ้าหน้าที่ของพรรคการเมือง หรือข้าราชการเว้นแต่การเป็นข้าราชการในพระองค์ ในตำแหน่งองคมนตรี และต้องไม่แสดงการฝักใฝ่ในพรรคการเมืองใดๆ ในการเลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พรรครวมไทยสร้างชาติเสนอชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เป็นนายกรัฐมนตรี พลเอกประยุทธ์ เดินสายรณรงค์หาเสียงร่วมกับพรรครวมไทยสร้างชาติ และพรรครวมไทยสร้างชาติ ก็ชูพลเอกประยุทธ์เป็นจุดขาย จนได้คะแนนในระบบบัญชีรายชื่อมาเป็นจำนวนมาก รัฐธรรมนูญ และกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญ ไม่ได้กำหนดไว้ชัดเจนว่าสถานะของการเป็นบุคคลที่พรรคการเมืองเสนอชื่อให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี จะพ้นหรือสิ้นสุดลงเมื่อไหร่ และบุคคลนั้นสามารถแสดงเจตนาสละสถานะนี้ได้หรือไม่ อย่างไร ในคำแถลง วางมือทางการเมืองของพลเอกประยุทธ์ที่เผยแพร่ผ่านทางเพจพรรครวมไทยสร้างชาติ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม ก็ระบุเพียงว่าจากนี้ไป ผมขอประกาศวางมือทางการเมือง ด้วยการลาออกจากสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติเท่านั้น ไม่ได้กล่าวถึงสถานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีแต่อย่างใด และเท่าที่สำรวจตรวจสอบจากข้อมูลข่าวสารต่างๆ ไม่พบว่าพลเอกประยุทธ์ได้แสดงเจตนาสละสถานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรครวมไทยสร้างชาติ หรือเราอาจต้องสอบถามไปยังคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือรัฐสภาดูว่ามีกรณีการแสดงเจตนาสละสถานะนี้หรือไม่ อย่างไร สมมุติว่าตำแหน่งนายกรัฐมนตรีว่างลง และต้องมีการเลือกบุคคลมาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีกันใหม่ ก็จะเกิดคำถามว่าพลเอกประยุทธ์ ยังคงมีสถานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีอยู่หรือไม่ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจะเสนอชื่อและลงมติให้ความเห็นชอบพลเอกประยุทธ์ได้หรือไม่ พลเอกประยุทธ์จะลาออกจากตำแหน่งองคมนตรี เพื่อให้สภาให้ความเห็นชอบและมารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้อีกหรือไม่ แม้ประเด็นเหล่านี้ ยังไม่เคยเกิดกรณีบรรทัดฐาน และยังไม่มีองค์กรตามรัฐธรรมนูญใดชี้ขาด แต่นี่ย่อมแสดงให้เห็นอยู่ในตัวว่าสถานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่ติดตัว พลเอกประยุทธ์อยู่นี้อาจส่งผลต่อเนื่องถึงคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของการเป็นองคมนตรี โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเด็นที่ว่าการมีสถานะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรครวมไทยสร้างชาติจะเข้าข่าย ดำรงตำแหน่งทางการเมืองอื่น หรือต้องไม่แสดงการฝักใฝ่ในพรรคการเมืองใดๆหรือไม่
ยังเลยครับ ถ้าเกิดเจอตามงานก็จะมีการแสดงความยินดีด้วยครับ เพราะว่าผมไม่ได้มีผมไม่ได้มีเบอร์เบอร์โทรศัพท์ท่านครับ นะครับ
ใจครับ
ครับ
ภาคภูมิใจแทน เพราะว่าเคยเป็น คณะรัฐมนตรีในสมัย รัฐบาลของ ท่านด้วยนะครับ ทันทีที่ได้ทราบข่าวก็ดีใจ นะครับ ส่ง ข้อความไป แสดงความยินดีกับท่าน ซึ่งท่านก็ตอบกลับมาว่าขอบคุณ ช่วยกันทำงานให้บ้านเมืองนะครับ แล้วก็ ก็ถือว่า เป็นเป็นพระมหากรุณาธิคุณนะครับ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวต่อต่อท่านด้วย
หมอคะ ลุงตู่ได้เป็นองคมนตรีค่ะ
เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศแต่งตั้งองคมนตรีมีเนื้อหาดังนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นองคมนตรี
หลายคนจะมองอย่างนี้มันรบกันหรือเปล่าไม่เห็นจะมีรบเลย มันพร้อมจะมีทุกอย่าง มันพร้อมจะมี
ตอนแรกก็เข้าใจว่าแกดวงขึ้นแล้วแกถึงได้เป็นประธานยุทธศาสตร์ชาติ แต่พอไปอ่านในกฎหมายก็บอกประธานยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยควรจะเป็นนายกรัฐมนตรี ก็เลยสับสนว่าดวงขึ้นแกจะไปนั่งตำแหน่งอะไร อันนี้ชัดเจนเลยครับผม ไปเป็นองคมนตรีครับ ซึ่งส่วนตัวผมคิดว่าเป็นไปตามโผนะ เพราะว่าท่านก็อยู่มาตั้งเก้าปีนะเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็จริงๆก็มองว่าเป็นคนที่ในหลวงอะรักมากคนหนึ่งเลยนะพลเอกประยุทธ์เนี่ยครับ คือถ้าเราไม่มองในรูปแบบของการเมืองอะ พลเอกประยุทธ์เนี่ยท่านเป็นคนที่มีโงเ่เฮงของความซื่อสัตย์นะ ไอ้เรื่องคนจะบอกว่าท่านไม่ได้เรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรเงี้ยตัดทิ้งไป ให้มองว่าคนอย่างพลเอกประยุทธ์เนี่ยท่านเป็นคนอบอุ่น ท่านอยู่ใกล้ใครหรือว่าท่านได้ไปเป็นลูกน้องใครได้ไปเป็นลูกพี่ใครนะครับมันก็จะให้ความอบอุ่นพูดโพล่งๆตรงๆไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับท่านถึงได้โดนด่าเยอะหน่อยนะครับประมาณนั้นดังนั้นเกมต่อไปสิ่งที่เกิดขึ้นเราก็ต้องมาดูว่าสสพรรคก้าวไกลนะครับเขาจะไล่เช็คบิลใครบ้างนะครับตอนนี้ที่มีคดีอยู่อย่างคุณไอซ์คุณพิธาคุณอะไรเงี้ยนะแล้วหลังจากเช็คบิลแล้วรอบนี้จะเป็นไงต่อไปนะครับก็ต้องรอดูกันต่อก็ยินดีกับท่านพลเอกประยุทธ์ด้วย
ข้อดีที่ลุงตู่เป็นองคมนตรี ผมฟ้าครามนะครับ หลายๆคนที่กลัวกังวลนะครับว่าลุงตู่จะกลับมาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีอีกหรือเปล่า หรือว่าจะมีการรัฐประหารเกิดขึ้นอีกหรือเปล่า คราวนี้ทุกคนจะได้เคลียร์ข้อสงสัยกันไปเลยนะครับว่าไม่มีแน่นอนครับ ก็เป็นการยืนยันแล้วนะครับว่าจะไม่มีนายกรัฐมนตรีที่ชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอีกแล้วนะครับสำหรับ เอฟ ซี ของลุงตู่ทุกๆคนนะครับรวมถึงผมด้วยนะครับก็ไม่ต้องเสียใจแล้วก็เสียดายไปนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจน่ายินดีมากๆนะครับ จริงๆเราควรจะฉลองด้วยซ้ำนะครับ เพราะหนทางพิสูจน์ม้าการเวลาพิสูจน์คนครับผมได้บอกเสมอๆว่าลุงตู่เป็นคนดีเป็นคนดีและเขาคนนี้แหละคือคนที่ดีเป็นคนดีแบบคริสตัลเคลียร์เลยครับ ไม่มีใครมาแย่งชิงช่วงชิงแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีกับพวกคุณแล้วนะ แต่สถานการณ์แห่งความดีครั้งนี้มันได้สร้างวีรบุรุษเกิดขึ้นมามากมายเลยครับในประเทศไทย คุณสังเกตไหมครับว่าตั้งแต่ที่ลุงตู่ออกไปอ่ะสถานการณ์แห่งความดีครั้งนี้มันได้สร้างอินฟลูเอนเซอร์หน้าใหม่ขึ้นมาเยอะมากๆเลยนะครับ ที่เปิดผลงานของลุงตู่ได้ชื่นชมคุณงามความดีของลุงตู่ และการเป็นองคมนตรีครั้งนี้ของลุงตู่เนี่ยนะครับจะทำให้ผู้คนจำนวนมากเนี่ยได้เข้าใจความหมายของความดีของลุงตู่ แต่คนที่ไม่ได้คิดจะเข้าใจก็ไม่เป็นไรนะครับปล่อยเขาลุงตู่ไม่เคยฟ้องใครลุงตู่ไม่เคยหิวแสงลุงตู่ไม่ต้องการให้มีความขัดแย้งลุงตู่ไม่เคยเสแสร้งนะครับสิ่งที่แสดงออกมาคือความจริงใจ ลุงตู่ได้สร้างผลงานที่น่ามหัศจรรย์และไม่คิดเลยว่ามันจะเป็นไปได้เยอะมาก อย่าโกรธอย่าแค้นเลย เขาแค่เป็นคนที่คุณไม่ชอบ แต่ว่าเขาเป็นคนดี เขาเคยทำรัฐประหาร เขาดูเป็นเผด็จการในสายตาคุณ แต่ว่าเขาเป็นคนดี คุณไม่ต้องมาชอบหรอก
ถ้าดูข้อความไม่ว่าจะเป็นสมศักดิ์ไม่ว่าจะเป็นปิยบุตร แสงกนกกุล นะครับซึ่งเป็นผู้ต้องหาตามมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะครับแล้วก็เคยอยู่พรรคอนาคตใหม่ นะเป็นเลขาธิการพรรคอนาคตใหม่ถูกยุบ โดยคำสั่งของศาลนะครับเป็นที่เรียบร้อย เขาต้องเข้าสังเกตเป็นสองข้อฮะก็เป็นที่วิจารณ์ของฝั่งส้มพอมีการตั้งพลเอกประยุทธ์เป็นองคมนตรีปุ๊บฝั่งส้มก็โวยวายทำไมเป็นอย่างนั้นคำสั่งไม่ถูกเหมาะสมหรือไม่คุณสมบัติขาดหรือไม่ นะฮะก็เป็นข้อโต้แย้งแต่บทความของเขาเนี่ยก็เป็นบทความเชิงต่อต้าน ไม่ได้มีการสนับสนุน ตั้งข้อสังเกตเป็นสองข้อ นะฮะข้อที่หนึ่งก็คือไม่มีผู้รับสนองพระบรมราชโองการนะในธรรมนูญระบุไว้ นะครับในมาตราสิบเอ็ด หมวดพระมหากษัตริย์ ว่าจะต้องมีผู้รับพระบรมราชโองการเป็นประธานองคมนตรี นะครับและที่สำคัญในมาตราสิบเอ็ดเนี่ยก็เขียนไว้ว่าให้เป็นไปตามพระราชอัธยาศัยในการจะตั้งหรือไม่ตั้งบุคคลใด นะครับเป็นองคมนตรีหรือประธานองคมนตรี นะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงเขาต้องเขาสังเกตว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ย ขาดคุณสมบัติหรือเปล่า เพราะพลเอกประยุทธ์เองเนี่ยนะฮะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรครวมไทยสร้างชาติ ถึงแม้ว่าพลเอกประยุทธ์จะประกาศวางมือทางการเมืองไปแล้วแต่พลเอกประยุทธ์น่าจะขาดคุณสมบัติ นะฮะการเป็น องคมนตรีนะครับเอาละผมก็อธิบายให้หุ้นส่วนได้ทราบแล้วกันในหมวดนี้เนี่ยหมวดพระมหากษัตริย์ผมมีโอกาสที่จะได้ร่วม ร่างแก้ไขหลังจากคุณมีชัยฤชุพันธ์ทำรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาแล้วและต่อมาเนี่ยก็มีการไป แก้ไขจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบแปดมาตราหนึ่งในนั้นก็คือมาตรา สิบและมาตราสิบเอ็ดนี่แหละที่ผมอยู่ด้วยเนี่ยตอนนั้นเนี่ยนะฮะ ที่เขียนไว้ในมาตราสิบ คณะองคมนตรีเนี่ย จะมีไม่เกินสิบเก้าคน นะครับ ในมาตราสิบ การไม่มีสิบเก้าคนเนี่ยรวมกันเก้ากับหนึ่งเนี่ยตอนนั้นที่คุยกันเนี่ย ว่าเป็นสิบ สิบหมายถึงรัชกาลที่สิบอันนี้คุณมาตราสิบ ส่วนมาตราสิบเอ็ดเนี่ย ได้เขียนไว้ว่าให้เป็นไปตามพระราชอัธยาศัยนี่คือวรรคที่หนึ่งเลย แล้ววรรคต่อมาก็บอกว่าการตั้งประธานองคมนตรีให้ประธานรัฐสภาเป็นผู้รับสนองพระบรมราชโองการ และวรรคสองถ้ามีการตั้งองคมนตรีให้ประธานองคมนตรี นะครับเป็นผู้รับสนองพระบรมราชโองการ นะครับ แต่นะผมเรียนหุ้นส่วนนะ ใน การเขียน รัฐธรรมนูญนะครับมาตราสิบและมาตราสิบเอ็ดได้แฝงนัยยะทางการเมืองไว้นะแฝงนัยยะทางกฎหมายไว้ ว่าทั้งหมดเนี่ยทั้งสองมาตราเนี่ย ในหมวดพระมหากษัตริย์ทั้งหมวดเนี่ย ให้เป็นไปตามหลัก พระราชอัธยาศัย นะครับ ซึ่งตามธรรมเนียมปฏิบัติต้องเข้าใจนะหลักการปกครองของไทยปกครองโดยระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข เราไม่ใช้หลัก civil law หรือ common law เสมอไปเราใช้ผสมผสาน civil law คือลายลักษณ์อักษร common law คือตามธรรมเนียมประเพณีปฏิบัติ อยากมาใช้สองอย่างผสมกัน นะครับหลักนี้เป็นหลักการปกครองของไทยคือระบอบราชาธิปไตยหรือระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข นะครับที่ผ่านมาการตั้งองคมนตรีการตั้งประธานองคมนตรีบางครั้งก็มีผู้รับสนองพระบรมราชโองการบางครั้งก็ไม่มีผู้รับสนองพระบรมราชโองการ ถ้ามีผู้รับสนอง นะครับก็แสดงว่ามีผู้ทูลเกล้าไปและพระองค์ทรง ประสนองก็คือว่ามีคนเสนอไป คนเสนอก็ต้องรับผิดชอบ แต่ถ้าไม่มีคนเสนอท่านก็ทูลเกล้าเองก็เป็นพระราชอำนาจในรัฐธรรมนูญที่ท่านสามารถทำได้อันนี้พวกเราควรจะทราบนะเรื่องสนองไม่สนองเนี่ยคือถ้าไม่มีสนองก็แสดงว่า ท่านสั่งเอง ถ้า มีผู้รับสนองแสดงว่าไอ้คนนี้เป็นคนเสนอแล้วก็ มีผู้ พระองค์ทรงพระบรมราชานุญาตมาก็มีเขาก็ต้องเป็นคนรับผิดชอบเป็นสองลักษณะนะอธิบายให้หุ้นส่วนให้ทราบ ส่วนเรื่องของพลเอกประยุทธ์เนี่ยขาดคุณสมบัติหรือไม่ นะฮะ ที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์เนี่ย ในช่วงเข้าสู่การเลือกตั้งแล้วเสร็จ พลเอกประยุทธ์ลาออกจากสมาชิกของรวมไทยสร้างชาติ ออกแถลงการอย่างเป็นทางการว่า ขอวางมือทางการเมืองไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองอีกต่อไป คงเป็นคำตอบแล้วว่า นะฮะ ส่วน ปิยบุตร สมศักดิ์เจียมธีรสกุล จะแสดงมาความไม่พอใจสามารถทำได้นะฮะ เขาสามารถไปฟ้องต่อศาลรัฐธรรมนูญได้ ไปฟ้องฮะแต่จนถึงขณะนี้ที่ผมทำคลิปเนี่ยเขาไม่ฟ้อง เขาไม่ฟ้องต่อศาลรัฐธรรมนูญ นะฮะเขาได้แต่เขียนแสดงความคิดเห็นเป็นเนกาทีฟ กับสถาบันพระมหากษัตริย์ กับ พระบรมราชโองการคืออะไรก็แล้วแต่ที่ออกมาจากพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยพวกนี้ ไม่ชอบดังนั้นน่ะ นะฮะ จึงเป็นเรื่องปกติ แต่ผมก็เรียนหุ้นส่วนนะในฐานะที่หนึ่งเกี่ยวข้องด้วยนะฮะกับเรื่องของการร่างตั้งแต่แรกแล้วก็มีการแก้ไขแล้วก็นำไปให้พลเอกประยุทธ์นำไปให้คณะรัฐมนตรี นะครับมีท่านไกรสรตันติพงศ์มีผมสองคนเนี่ยนะฮะได้ร่วมกันร่างตอนนี้ท่านยังพูดแล้วว่าโอเค เอานะรวมกันนะ สิบคน นะฮะสิบให้ได้มันรวมได้เลขสิบคือสิบเก้าคนบางคนถามว่าทำไมต้องไปสิบเก้านะฮะสิบเก้ารวมกันแล้วจะได้สิบพอดีก็ตรงกับรัชกาลที่สิบแต่ก็เขียนปลายเปิดไว้นะฮะว่าให้เป็นไปตามพระราชอัธยาศัยจะลงน้ำก็ได้ไม่ลงน้ำก็ได้อันนี้เขียนไว้ในรัฐธรรมนูญ วรรคหนึ่งถ้าสังเกตให้ดี นะครับ สิ่งเหล่านี้ก็คงเป็นเรื่องที่ชัดเจนแหละ ส่วนคนไม่พอใจก็ไม่พอใจแต่ก็เขียนแสดงความคิดเห็นเขาก็แสดงความคิดเห็นตั้งข้อคำถามไปหลีกเลี่ยงกฎหมายไปแต่เขาก็สามารถไปร้องในศาลรัฐธรรมนูญได้แต่จนถึงขนาดนี้เขาก็ยังป๊อต <laughs> ไม่กล้าที่จะไปฟ้องศาลรัฐธรรมนูญจนถึงปัจจุบัน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แดนดินถิ่นไทย มันคงอยู่ ในยุคของโลกใหม่ ราชาอีกองค์ ผู้ทรงนำสยามให้ก้าวไป มหาวชิราลงกรณ์ประดุจดังแสงส่องทางผู้คน เปิดให้ฟ้าเรื่องร้องผองชน ล้อมรวมใจ ทรงดำเนินติดดิน รู้ความเหนื่อยก็เหมือนเช่นใครๆทรงงานอดทน เพื่อปวงชน ภาระนั้นมากมาย เหมือนที่ทรงสัญญา จะทำเพื่อมวลประชาได้อยู่ดี จะอุทิศกำลังที่มี ทั้งใจกาย หัวใจแกร่งไม่เกรงพ้องใครผ่าน ด้วยจิตวิญญาณทหารไทย เพื่อมาตุภูมิแห่งนี้ที่เราอยู่กินแผ่นดินที่เป็นดวงใจ พระองค์ยืนอยู่ท่ามกลาง กระแส ลมแรงของชาติที่แข่งขันกัน ไขว่คว้า ความยิ่งใหญ่ คอยปกป้องอยู่ดุจดังสายฟ้าที่คุ้มกันยามมีภัย นี่คือศูนย์รวมดวงใจใจเป็นหนึ่งร่วมกัน ทรงเพียรเรียนรู้ ทุกเรื่องราวสร้างสรรค์ให้บ้านเมือง ตามรอยพระบิดา พัฒนาสยามให้รุ่งเรือง มหาวชิราลงกรณ์ ประดุจดังแสงส่องทางผู้คน เปิดให้ฟ้าเรื่องร้องพองชน ล้วนภูมิใจ หัวใจแกร่งไม่เกรงพ้องใครผ่าน ด้วยจิตวิญญาณทหารไทย เพื่อมาตุภูมิแห่งนี้ที่เราอยู่กินแผ่นดินที่เป็นดวงใจ พระองค์ยืนอยู่ท่ามกลาง กระแส ลมแรงของชาติที่แข่งขันกัน ไขว่คว้า ความยิ่งใหญ่ คอยปกป้องอยู่ดุจดังสายฟ้าที่คุ้มกันยามมีภัย นี่คือศูนย์รวมดวงใจใจเป็นหนึ่งร่วมกัน นี่คือศูนย์รวมดวงใจใจเป็นหนึ่งร่วมกัน